อ่ะนะครับแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวมาต่อกันบ้านผีสิงหลังนี้นะครับ ก็งานถนัดผมเลยการเข้าบ้านผีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถ่ายดูเลยป่ะ อ่ะนะครับนี่นะครับค่าเข้าบ้านผีสิงห้าสิบบาทนะครับกันไปกันเลยครับ โอ้ย โอ้โห แต่ว่ามันแคบไปอุปกรณ์ผมจะร่วงไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยมันมืดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แต่ว่ามันเหมือนอารมณ์เล่นกังฟูเลยนะเนี่ย แต่ว่าข้างในมันจะ มันจะมืดไปหน่อยนะผมว่าเออแต่มีออกมาให้ทักทายกันนอกได้ดูดีป่ะ โอ้โห แต่ว่ามันเหมือนการฝึกกังฟูเราจะต้องคอยมุด ตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้โห มานะจริงๆอยากจะเอาไฟฉายเข้าให้ดูเลยเนี่ยแต่ว่า โอ้ยเต็มหัวเลย มันต้องแบบมุดอย่างเงี้ย มุดแบบกังฟูเลยเนี่ยดูดิเนี่ยโอ้โห เอาละครับก็บ้านผีสิงหลังนี้นะครับถึงข้างในถึงจะเป็นหุ่นหมดแต่บอกได้เลยว่าทางแคบลุ้นได้ทุกเวลาเหมือนเราฝึกกังฟูเลยนะครับ สุดจัดนะครับต้องมาอย่าอย่าลืมมาลองนะครับเจอหลังนี้ลองได้นะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ